กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่นางเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ลูกเขยตายไปแล้วตายไม่ใหม่ค่ะท่านผู้ชมมาหาคุณแม่นาง มาดึงขาค่ะท่านผู้ชมมาย่ำตัวเลขดึงขาบอกเลขจะเป็นเลขดีตัวใดก็ไปรับชมกับแม่นางพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่นางพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่นางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่นางสวัสดีค่ะ
ครับผมเอฟ ซีเนาะมาติดตามไปฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี อีกลูกเขยมาอีกที่บ่ครับ
ค่ะ มาคือเก่ามาบอกแบบเก่าเฮ็ดจั่งใดหรือเพิ่นสิให้มาโชคมาลาให้โชคให้ลาภบ่หรือจั่งใด
ครับ
มาบอกโตตนโตโต
ตัวตนตัวโตเลย
แม่นมาบอก
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันลูกเขยนี่เพิ่นตายได้จักมื้อก่อนนะครับ
ตายได้สามอาทิตย์สิบ
ตาย
ยี่ยี่สิบมื้อนี่ล่ะ
ลูกเขยตายได้ยี่สิบมื้อ
แม่น
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ ครับ
ค่ะ
อืมเป็นมาแนวใดครับ
เพิ่นมาหาน่ะล่ะเพิ่นว่าโอ๊ยเพิ่นว่าอั่นเจ้าไปเพิ่นของไปศาลามันมีศาลาหม้องหนึ่งอะนะ
ครับ
ศาลาเข้าไปในหั้นเนี่ยเพิ่นว่าให้เข้าไปหั้นย่างเข้าไปเห็นหลวงพ่อผ้าขาวองค์หนึ่ง
ครับ
อยู่
แบบเก่าเลยบ่ครับ
แม่นเห็นหลวงพ่อผ้าขาวเพิ่นอยู่องค์เดียวเพิ่นเอ้าเขาว่าเขาไปหาพระไปไหว้พระคือเห็นนั่นปู่ผ้าขาวอยู่หั้นก็เลยว่า
ครับ
ก็ก็เลยเข้าไป เข้าไปเพิ่นบอกว่าสันข้าวเพิ่นกำลังสันข้าวอยู่ก็บ่มีมีจ้ำป่นนี่แหล้วเพิ่นว่ากินข้าวกับป่นจ้ำแจ่วลวกผักอยู่หั้น
ครับ
บัดนี้ก็เลยเข้าไปไปหาเพิ่นไปไหว้ไปกราบเพิ่นกราบไปไหว้เพิ่นนั่นหน้าศาลาเพิ่นเพิ่นก็เป็นนั่นอั่นศาลาเพิ่นนั่นห้าศูนย์เจ็ดเลขอยู่หน้าศาลาเพิ่นน่ะ
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
แม่น
เดี๋ยวบาดนี้ลูกเขยมาเมื่อคืนนี่เพิ่นมาบอกบ่ครับ
มามาบอกหั้นแหละเพิ่นบอกว่าเลขเลขห้าศูนย์เจ็ดนี่เพิ่นว่า อั่นเด้อเพิ่นว่าบัดนี้หลวงปู่ผ้าขาวว่าเอากล้วยไปไปหวีหนึ่งนี่เพิ่นว่ากับอยู่นั่นเด้ออยู่หน้าศาลานั่นเลขตัวนั้นห้าศูนย์เจ็ดนั่นสิเอา
ซื้อเอา
เพิ่นบอก
ซื้อเอา
ครับ
แม่สิเอา
ฝันแบบเก่าที่ซั่นนี่ครับ
เพิ่น
แม่นฝันตัวเก่า
ลูกเขยเพิ่นมาย่ำ
ครับ
แม่น
อืม
เพิ่นมาย่ำมาบอกเลข
มาบอกมาย้ำอีกเทื่อหนึ่ง
ลูกเขยอายุจักปีก่อนนะครับ
เพิ่นได้เจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ลูกเขยเจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะครับเนาะอืมกล้วยหวีหนึ่งตัวเก่า
ค่ะ แม่นกล้วยกล้วยก็หวีเก่าเพิ่นเอาให้หาเพิ่นว่ามีหยังเอากล้วยไปหวีหนึ่งเพราะว่ามื้อก็ฉันเบิดอาตมาฉันข้าวป่นตำแจ่วบ่มีหยังแล้วให้กล้วยหวีเดียว
อืมครับผม ครับ
ค่ะ
กล้วยหวีหนึ่งก็เก้าหนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ลูกเคยเพิ่นมาย่ำเลขห้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามแม่นางเป็นโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาดึงขาบ่ครับหรือจั่งใด
แม่นอยู่ค่ะ
อืมดึงขาสะกิดนี่แหล้วเนาะครับเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ ลองเบิ่งกับแม่นางของเฮาครับ เอฟ ซี งวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับเอามีหยังอีกครับต้องมีสามดาวถามแม่เพิ่นอีกเบิ่งครับ
อันคุณแม่ฝันว่าเพิ่นมาหาเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาย่ำตัวเลขมา
ค่ะ
ครับแม่นแม่
ดึงขาคุณแม่
ค่ะ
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 เอา
เพิ่นให้โชคให้ลาภ
ให้โชคให้ลาภ
ครับให้รวยให้รวยครับ
ค่ะ
วันที่หนึ่งนี่ก็บ่จัก
ครับ
เพราะว่าจั่งใดก็ว่าก็สิฮอดมื้อฮอดวันหรือเพิ่นมาให้โชคให้ลาภมานี่บ่มาโปรดมาโพมบ่หรือจั่งใด
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับคุณแม่นางขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่นางขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิจดตัวเลขของคุณแม่ไว้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่นางค่ะท่านผู้ชมห้าศูนย์เจ็ดลูกเคยมาย่ำค่ะท่านผู้ชมมาย่ำห้าศูนย์เจ็ดอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีอายุลูกเขยแล้วก็ฝันว่าเด็กกล้วยหวีหนึ่งกับกินปนก็เลยตีให้เป็นเลขเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่นางเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวคาสิล่าท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับเนี่ย
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ